โอเค ยังไงวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็ อาจจะหน้าตาแปลกๆนิดนึงนะ คือไม่มีอะไรหรอกวันนี้จะมาทำคลิป 5 อันดับสล็อต PG ในดวงใจของพี่แม็กแล้วกันนะครับผม คงจะเป็น 5 อันดับที่พี่แม็กจัดขึ้นมาเองนะ ไม่ได้ไปอิงใครมาแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ทักทายนะ ทุกคนยังไงก็ฝากดูคลิปนี้ให้จบด้วยแล้วกันนะ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดติดตามกด sub ให้พี่แม็กด้วยโอเค พูดเท่านี้เราจะไม่พูดเพลงทำพร่ำกันเยอะมากไปกว่านี้แล้ว แล้วก็ตรงนี้คือหน้าช่องพี่แม็กยังไง คุณเห็นไหม มันจะมีปุ่ม sub เต็มไปหมด ถ้าเกิดคุณเปิดเข้ามาในหน้านี้น่ะไอ้นี่คือคอมพี่แม็กไง มันก็ไม่มีให้กดถูกปะ แต่ถ้าเกิดเป็นคอมคุณน่ะมันจะมี พอแล้วพี่แม็กจะไม่พูดอะไรแบบนี้ ยังไงก็มาดูกันก่อนนะ โดย5อันดับที่พี่แม็กเลือกไว้ในวันนี้นะทุกคนก็ จะเป็นเกมสล็อตที่พี่แม็กชอบแล้วกันนะทุกคนนะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูที่อันดับที่1เลยนะครับผมทุกคนโอเคสำหรับอันดับที่1ในดวงใจของพี่แม็กเลยนะ ก็จะเป็นเกมแม่หญิงคนป่า แม่หญิงสาวถ้ำอะไรอีกอะ แม่สาวถ้ำคนป่า คนป่าเจ้าป่าอะไรก็จะว่าไป ชื่อไทยแม่งเยอะซะเหลือเกิน เอาเป็นว่า ทุกคนรู้จักเกมนี้กันดีนะ คือจุดเด่นของเกมนี้เนี่ย สำหรับพี่แม็กเลยนะ ข้อดีที่หนึ่งเลยคือฟีเจอร์ราคาไม่แพงนะทุกคน แล้วก็ ข้างในฟีเจอร์ค่าซื้อฟีเจอร์เนี่ย ถ้า bet 20 ใช้แค่ 1,000 เท่านั้นนะครับ แล้วข้างในฟีเจอร์ จะสามารถหมุนฟรีได้ 10 ครั้งใช่ไหม ทีนี้หมุนฟรี 10 ครั้งปุ๊บ ถ้ามันแตก 1 ครั้งตัวคูณจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ นี่นะฮะ ดูถ้าเกิดมันแตก 1 ครั้งเนี่ยมันขึ้น คูณมันจะเพิ่มไปทีละ 2 ทุกคน นี่นะครับผมพอแตกปุ๊บคูณ แตกปุ๊บคูณ ทุกคน ดูนะฮะ แตกปุ๊บคูณ แตกปุ๊บคูณ คูณไปอีก กระตุก กระตุก ยิ่งแตกเยอะคอมยิ่งกระตุกไม่เกี่ยว ยิ่งแตกยิ่งคูณนะทุกคน bet 20 เท่านั้นนะ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์ของการคูณของมันละกันนะครับ นี่ไงฮะ ผลลัพธ์ของการคูณนะ bet 20 คูณ 16 นะครับผม แตกไม่เท่าไหร่นะ ขึ้นเงินรางวัล mega นะครับผม แตกเพียงครั้งสองครั้งเท่านั้นนะ super mega นะครับผม ยิ่งถ้าเกิดมันแตกต่อเนื่อง ตัวผลรางวัลสมมติว่า มันแตกมาประมาณ 500 จากตัวรูปภาพหรือตัวอักษรอะไรก็แล้วแต่นะครับ พอมันคูณ 16 มันก็จะเพิ่มเป็น mega ถ้าเกิดคุณดวงดีนี่คือ แตกยับแตกหมื่นเนี่ย มันเลยเป็นเกมสุดฮิตของใครหลาย ๆ คนนะครับผมเกมนี้ โดยเฉพาะจุดเด่นที่พี่แม็กบอกไปขั้นต้นนะ ที่ว่าฟีเจอร์มันราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกับเกมอื่น ๆ นะ นอกจากการที่จะเข้าฟีเจอร์แล้วเนี่ย เวลาเรากดธรรมดานะครับผม มันก็ยังมีโอกาสลุ้น free spin เหมือนเกมทั่วๆไปนะ และก็มีวายมีอะไรเหมือนเกมสล็อตของ เจ้าอื่นๆ แบบปกติเลยนะครับผม ถึงพวกนั้นจะไม่ใช่จุดเด่นของ แม่หญิงคนป่าแม่หญิงสาวถ้ำหรือพระถ้ำพระแต่วายมันก็ยังสามารถช่วยให้เราแบบจับคู่กับตัวที่เราจะแตกได้นะฮะ ตัวนี้นี่ bet ต่ำสุด น่าจะ4 บาทนะ ไม่4ก็2จริงๆแล้วมันก็ไม่ต้องไปสนใจไอ้ bet ต่ำสุดหรอกนะทุกคน นี่นะครับผมวาย พอแตกวาย มันจะแบบนี้เลยนะทุกคน แล้วเวลาตัวเกมเวลามันแตกนะครับ แค่มีรูปภาพตรงกันแค่3แถวเท่านั้นนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรหรือรูปภาพนะผม ก็จะแตกเงินรางวัลนะครับผมโดยรูปแบบในการแตกเงินรางวัลของมันเนี่ย ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะ นอกจากจุดเด่นเรื่องฟีเจอร์นะครับผม รูปแบบการแตกเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมายมหาศาลอยู่แล้วนะครับ ให้ทุกคนได้มาลุ้นมาตื่นเต้นกันในเกมของแม่หญิงคนป่าเกมนี้นะ เท่าที่พี่แม็กเล่นมานะ พี่แม็กสังเกตนะวายเกมนี้นี่แตกบ่อย พอสมควรนะครับผม แล้วนอกจากเรื่องวายแตกบ่อย นอกจากเรื่องฟีเจอร์ราคาไม่แพงนะครับผม การเข้า free spin หรือ scatter มันก็ไม่ได้เข้ายากขนาดนั้นนะ ในความรู้สึกพี่แม็กนะ กด 20-30 ครั้งอะ่ะ มันต้องมีครั้งหนึ่งนะที่เข้า free spin เองนะครับผม อยู่ที่ว่าตอนที่คุณเข้า free spin เนี่ย คุณเลือก bet เท่าไหร่นะ ถ้าเกิดคุณเลือก bet สูงคุณยิ้มได้เลยนะ ผมว่าถ้าเกิดเข้าไปใน feature เนี่ยไม่ค่อยแป๊กนะ มีแป๊กบ้างนะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยแป๊กนะ เพราะว่า แป๊บแป๊บมันคูณนะ ต่อให้คุณซื้อ feature แป๊บเดียวคุณก็ได้ตังค่าซื้อ feature คืนนะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันการันตีว่ามันจะ100%นะครับผมด้วยความห่วงใยของพี่แม็กนะ เล่นแบบมีสติเล่นเอาสนุกอย่าให้เกมเล่นเรานะฝากเอาไว้ด้วยนะ เพราะว่าของแบบนี้มันมี ชนะแล้วก็มีแพ้นะทุกคนมันก็คือเกมนั่นแหละนะคะ เราต้องเดาใจ อย่าให้มันจับทางเราได้ <laughs> อย่าไปหัวร้อนนี่สำคัญมากนะทุกคน เอาเท่าที่เรามีนะ ย้ำนะทุกคนแล้วก็ ขอไว้สำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะ ดูคลิปพี่แม็กหรือ จะไปหาทำอะไรอย่างอื่นนะครับผมระวังตัวระวังเนื้อแล้วก็ดูแลสุขภาพเอาไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันต่อนะครับ วันถัดไปนะ หรือคลิปหน้านะทุกคน ว่าอันดับถัดไป เกมสล็อต PG ในใจของพี่แม็กจะเป็นเกมอะไรยังไงก็มาติดตาม ได้ที่ช่องพี่แม็กนะครับผม ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe ให้พี่แม็กด้วยละกันนะ แล้วก็เดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวพี่จะ ทำ5อันดับนะ วันนี้อันดับ1ไปแล้วนะครับผม เหลืออีก4อันดับนะ เดี๋ยวมาดูกัน ลองเดาดูก็ได้ว่า อีก4อันดับในใจพี่แม็กเนี่ยมันจะเป็นเกมอะไรนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะถูกหรือจะตรงไหมนะ แล้วก็อย่าลืมนะทุกคนช่องพี่แม็กจะครบ100 sub แล้ว ใครที่ยังไม่ได้กด sub ดูแล้วไม่ sub ไม่ sub ไม่ไลค์ไม่เม้น กดเอาไว้นะครับผม เดี๋ยวพี่แม็กจะมีเครดิตมาแจกทุกคนนะทุกคน100 sub เท่านั้นนะ เดี๋ยวในคลิป100 sub เรามาลุ้นกันว่าใครจะได้รับเครดิตฟรีๆจากพี่แม็กไปนะครับผม โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวไปจริงๆแล้วขอให้เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงกันทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพ เล่นแบบรู้คิด โอเค